มุชิมุชิเพื่อนเพื่อนๆวันนี้บ้าปุ่น Channel จะมาสปอยการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Kiki Delivery Service หรือมาโจโนะทาคิวบินการ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังจากสตูดิโอจิบลิเมื่อแม่มดอายุครบ สิบสาม ปี จะต้องออกไปจากบ้าน เพื่อเรียนรู้และฝึกฝนวิชาเวทมนต์แต่นั่นทำให้เธอสูญเสียพลังเวทมนต์ไป เธอจะทำยังไง เธอจะเรียกพลังเวทมนต์กลับมาได้หรือไม่ หรือเธอจะต้องสูญเสียมันตลอดไป ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบ้าปุ่น Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย ในวันที่แจ่มใส กิกินอนฟังวิทยุอยู่ริมน้ำ เธอฟังเรื่องพยากรณ์อากาศ บอกว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง อากาศดีสำหรับทำโอกาสอะไรพิเศษพิเศษ กิกิได้ยินอย่างนั้นเลยรีบวิ่งกลับบ้าน กิกิจะมีโบสีแดงมัดผมอยู่ตลอดเวลา บ้านของกิกิเป็นร้าน Witch Potion หรือร้านขายยาของแม่มด เพราะแม่ของกิกิเป็นแม่มดนั่นเอง วันนี้ที่บ้านของกิกิมีแขกมาใช้บริการ แม่ของกิกิเป็นแม่มดสายผสมยา กิกิบอกแม่ว่าวันนี้ฟ้าโปร่ง แถมพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วย คืนนี้หนูจะออกจากบ้าน แม่ก็บอกว่าที่คุยกันไว้มันคือเดือนหน้าไม่ใช่เหรอ กิกิบอกว่าหนูอยากไปคืนนี้ คืนนี้เป็นคืนที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็วิ่งหนีไปเลยคุณดอร่าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของกิกิก็บอกว่าตามธรรมเนียมของตระกูลของเรา เมื่อแม่มดอายุครบ สิบสาม ปี แม่มดจะต้องออกจากบ้านไป เพื่อฝึกเป็นเวลาหนึ่งปี คุณดอร่าก็บอกว่าฉันยังจำเธอสมัยเด็กๆได้เลย ที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ เหมือนกับกิกิในตอนนี้เลย ไม่คิดว่าเวลาจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ กิกิก็รีบเก็บกระเป๋า โดยมีจีจี้เจ้าแมวดำคู่หูของกิกิ จีจี้ก็บอกว่ากิกิรออีกหนึ่งเดือนไม่ต้องรีบหรอก แต่กิกิก็ไม่ฟังวิ่งไปบอกพ่อว่าเธอจะไปคืนนี้ พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาได้โทรชวนญาติๆให้มาส่งกิกิ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก แม่ของกิกิแต่งตัวให้กิกิเป็นแม่มดเต็มตัว แต่กิกิกลับไม่ชอบสีของชุด แต่แม่บอกว่าแม่มดเขาใส่กันแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ เหมาะแล้ว กิกิรักพ่อของเธอมาก เพราะเขาทั้งใจดีและอ่อนโยน ในคืนนั้นทุกคนได้มาส่งกิกิให้ออกเดินทางโดยสวัสดิภาพ แม่ของกิกิได้ให้ไม้กวาดที่แม่เคยใช้มาตลอด แต่กิกิก็ไม่อยากใช้ เธออยากใช้ไม้กวาดของเธอที่เธอทำขึ้นมาเอง แต่ทุกคนก็บอกว่าให้ใช้ไม้กวาดของแม่ดีกว่า เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ค่อยทำอันใหม่ก็ได้ กิกิก็โอเคแบบไม่เต็มใจ เธอก็ได้ลอยตัวขึ้น แต่ไม้กวาดก็ไม่ไปไหน จนเธอได้ตบไปที่ไม้กวาดทีนึง ทำเอาไม้กวาดพยศไปเลย เธอขี่ไม้กวาดไปชนต้นไม้ ควบคุมไม้กวาดไม่ได้ เพราะเธอไม่ชินกับไม้กวาดอันนั้น ทุกคนต่างเป็นห่วง แต่ทุกคนก็เชื่อในกิกิว่ากิกิจะทำได้แน่นอน กิกิจะต้องเป็นแม่มดที่ดีแน่ๆ กิกิได้บินไปทางใต้โดยมีเจ้าจีจี้คู่หูของเธอผจญภัยไปด้วยกัน เธอก็บินไปท่ามกลางท้องฟ้า ในยามค่ำคืน ที่ขี่ไม้กวาดอยู่ จนได้เจอกับแม่มดคนหนึ่ง กิกิก็ได้เข้าไปทักทาย แม่มดคนนั้นเป็นแม่มดสายทำนายความรัก เธอกำลังจะฝึกเสร็จแล้ว กำลังจะกลับบ้าน และแม่มดคนนั้นก็ถามกิกิว่าเธอถนัดเรื่องอะไร กิกิก็บอกว่าเธอยังไม่รู้เลย แม่มดคนนั้นก็บอกว่าขอให้โชคดีนะ แล้วก็บินลงไปในทันที ในตอนนั้นเกิดพายุฝนอย่างหนัก กิกิกับจีจี้เลยต้องมาหลบอยู่ในรถไฟ
ที่จอดอยู่แถวนั้นพอดี
เพื่อรอให้ฝนหยุดตก
เธอได้มานอนพักอยู่บนฟาง แล้วก็ได้หลับไป
รถไฟขบวนนั้นได้แล่นไปเรื่อยๆ ในยามค่ำคืน เช้าวันรุ่งขึ้นทำให้เธอรู้ว่าตรงที่เธอนอนคืออาหารของวัว รถไฟที่เธออยู่มุ่งหน้าไปยังเมืองใหญ่ ริมทะเล เมื่อทั้งคู่พร้อม ทั้งคู่ก็ได้ขึ้นไม้กวาดและบินออกไปอีกครั้ง แต่ก็หมุนติ้วเลย เพราะยังขี่ไม้กวาดไม่แข็ง กิกิได้ขี่ไม้กวาดเข้ามาในเมืองใหญ่ริมทะเล เจอผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตประจำวัน อยู่ดีๆ คุณลุงคนหนึ่งที่โผล่มาจากนาฬิกา ก็บอกว่าไม่ได้เจอแม่มดจริงๆมานานมากแล้ว กิกิก็ถามว่าเมืองนี้มีแม่มดไหม คุณลุงก็บอกว่าน่าจะไม่มีนะ เพราะไม่ได้เจอมานานมากแล้ว กิกิก็ขอบคุณและขี่ไม้กวาดไปตามท้องถนน ผู้คนต่างตื่นเต้นที่ได้เจอแม่มดตัวเป็นๆอีกครั้ง ด้วยความซุ่มซ่ามของเธอ เธอเกือบขี่ไม้กวาดไปชนรถเมล์
จนทำให้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมด รถชนกันเกือบสิบคัน
กิกิได้ลงมาจากไม้กวาดและทักทายชาวเมือง แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอเลย ทุกคนดูเร่งรีบในการใช้ชีวิตมาก ในตอนนั้นตำรวจก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ แล้วบอกว่าเธอสร้างความวุ่นวายนะ และเขาก็จะเขียนใบสั่งให้กับพ่อแม่ของเธอ กิกิก็เริ่มกลัว ในตอนนั้นได้มีคนตะโกนว่าขโมย ตำรวจคนนั้นก็ต้องรีบวิ่งไปจับคนร้ายแทน กิกิก็เดินหนีมาในทันที ด้วยท่าทางหงุดหงิด ในตอนนั้นก็ได้มีหนุ่มแว่นที่มีชื่อว่าทอมโปะปั่นจักรยานมาคุยกับเธอ เขาบอกว่าเขาเป็นคนตะโกนว่าขโมยเองเพื่อให้เธอหนีมาได้ เธอเขาพูดไม่หยุดจนทำให้กิกิหงุดหงิด และบอกว่าอย่ามายุ่งกับเธอ คนไม่มีมารยาทไม่ยอมแนะนำตัวเองก่อนคุยกับผู้หญิง มันไม่สุภาพ แล้วเธอก็เดินเลี้ยวเข้าไปในซอย และขี่ไม้กวาดหนีไปเลยกิกิพยายามหาที่พัก แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเลย เพราะเธออายุแค่ สิบสาม ปี แถมยังไม่มีบัตรอะไรยืนยันตัวเองอีก ในตอนเย็นเธอได้เดินมาหาที่พักแถวๆสะพาน ในตอนที่เธอกำลังยืนอยู่บนสะพาน ได้มีผู้หญิงตะโกนว่าคุณลืมจุกนมของลูกคุณ เธอเป็นเจ้าของร้านขนมปังข้างๆนั่นเอง กิกิเลยอาสาเอาจุกนมไปให้แม่ลูกคู่นั้น เธอไม่รอช้า เธอก็รีบขึ้นไม้กวาดและบินตามไปจนทัน แล้วก็ได้คืนจุกนมให้แม่ลูกคู่นั้น กิกิได้เอาจดหมายจากแม่ลูกคู่นั้นมาให้เจ้าของร้านขนมปัง ในกระดาษเขียนว่าขอบคุณที่ส่งจุกนมมาให้ เด็กส่งของคนใหม่ของเธอเยี่ยมมากเลย แล้วเจ้าของร้านก็ชวนกิกิขึ้นมาดื่มช็อกโกแลตร้อนด้วยกันที่ชั้นบน แถมยังเอานมมาให้จีจี้อีก แล้วทั้งคู่ก็เริ่มคุยกัน พอเจ้าของร้านรู้ว่ากิกิไม่มีที่พัก เธอก็เลยชวนมาอยู่ด้วยกัน เจ้าของร้านแนะนำตัวว่าเธอชื่อโอโซโนะ และเธอก็พากิกิมาที่ห้องพัก ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มานานมากแล้ว จนทำเอาฝุ่นจับหนามากเลย ทั้งคู่ได้เปิดหน้าต่างมาดูวิวทะเล กิกิตัดสินใจอยู่ที่นี่ จีจี้ได้เห็นแมวสีขาวที่อยู่อีกห้องนึงใกล้ๆ แต่แมวตัวนั้นก็เชิดใส่จีจี้ กิกิคุยกับจีจี้ว่าเราน่าจะส่งของกันนะฉันขี่ไม้กวาดส่งของได้ แต่ไม่มีโทรศัพท์ กิกิเลยเอาเงินออกมานับ ในเช้าวันรุ่งขึ้น กิกิได้มาช่วยงานที่ร้านขนมปัง กิกิเสนอไอเดียส่งของให้กับคุณโอโซโนะ แต่ต้องใช้โทรศัพท์ คุณโอโซโนะก็เลยแนะนำว่าให้เก็บเงินเอาไว้ แล้วมาช่วยทำงานที่ร้าน เธอจะให้ที่พักและอาหารเช้า แถมโทรศัพท์เพื่อเป็นการตอบแทน กิกิก็ดีใจใหญ่เลย ที่ได้งานทำ กิกิก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เธอพยายามทำตัวเป็นคนปกติ เดินไปซื้อของ โดยไม่ขี่ไม้กวาด ระหว่างที่เธอเดินกลับบ้าน เธอก็ได้เจอกับทอมโปะที่นั่งรถมากับเพื่อนๆของเขา เขาก็บอกว่านี่ไงแม่มดจริงๆด้วย แต่ทำไมไม่ขี่ไม้กวาดล่ะ กิกิก็ได้รีบเดินหนีไป เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน คุณโอโซโนะก็บอกว่าลูกค้าต้องการให้กิกิไปส่งของให้ นี่เป็นลูกค้าคนแรกเลย กิกิก็รีบเตรียมตัว เธอต้องไปส่งของขวัญวันเกิดให้กับหลานของลูกค้าที่ให้กิกิไปส่งของให้ มันเป็นตุ๊กตาแมวสีดำที่อยู่ในกรงกิกิรับเงินมาและออกเดินทางทันที ตอนที่กิกิลอยออกไป ทอมโปะได้ผ่านมาแถวนั้นพอดี แล้วก็บอกคุณโอโซโนะว่าเธอดูวิเศษมากเลย กิกิบินตรงออกมานอกเมือง เจอกับฝูงห่านป่าที่กำลังบินไปทางเดียวกัน จีจี้ก็บอกว่าเขามาเตือนว่าจะมีลมพัดแรงมาทางนี้ให้บินสูงขึ้น แต่ก็ไม่ทันแล้ว ลมพัดแรงทำเอากิกิเกือบตกไม้กวาดเลย เธอเผลอทำของขวัญตก เธอเลยรีบพุ่งลงไปเพื่อที่จะเก็บของขวัญที่กำลังตกลงมา แต่ก็ยังดีเธอตกลงมาบนต้นไม้ เธอเลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่กิกิก็โดนอีกาไล่จิก เพราะกิกิตกลงมาใกล้ๆรังของอีกา กิกิเลยต้องรีบบินหนีออกมา แต่ในตอนนั้นจีจี้ก็บอกว่าของขวัญได้หายไปแล้ว กิกิก็บอกว่าเราต้องกลับไปเอาของขวัญให้ได้ แต่พวกอีกาก็ไม่ยอมให้กิกิเข้าไปใกล้รังของพวกมันอีก กิกิก็เลยบอกว่าให้จีจี้แกล้งเป็นตุ๊กตาเพื่อยื้อเวลาไว้ก่อน เพื่อจะได้ไปส่งของให้เสร็จเร็วๆ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาอีกครั้ง จีจี้ก็ต้องจำใจยอม ได้เดินทางมาถึงบ้านที่ต้องส่งของให้ผู้รับที่ต้องส่งของให้ ผู้รับเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง กิกิได้ให้ลูกค้าเซ็นชื่อและเธอก็มุ่งหน้ากลับไปหาตุ๊กตาแมวดำ จีจี้ถูกพาเข้ามาอยู่กับเจ้าหมาตัวใหญ่ที่มีชื่อว่าเจฟ กิกิได้เดินตามหาตุ๊กตาแมวไปทั่ว จนเจอเข้ากับกระท่อมกลางป่า กับตุ๊กตาแมวที่อยู่ในกระท่อมหลังนั้น กิกิก็ตะโกนเรียกหาเจ้าของบ้าน ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงผู้หญิง ตะโกนลงมาจากหลังคา กิกิได้ยินอย่างนั้นก็เลยปีนบันไดตามเสียงขึ้นไป เธอได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวาดรูปอีกาอยู่บนหลังคา ผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่ามาที่นี่ทำไม กิกิก็บอกว่าตุ๊กตาแมวที่อยู่ตรงหน้าต่างนั่นเป็นของเธอ ผู้หญิงคนนั้นก็ตั้งใจวาดรูปมากกว่าสนใจที่จะคุยกับกิกิ เมื่อผู้หญิงคนนั้นวาดรูปเสร็จก็เอาตุ๊กตาให้กิกิ แต่คอของตุ๊กตาก็เกือบขาดแล้ว เพราะอีการุมจิกมัน ผู้หญิงคนนั้นเลยตกลงว่าจะซ่อมให้ แต่กิกิต้องช่วยเธอทำความสะอาดบ้านนะ กิกิก็เลยทำความสะอาดบ้านซะสะอาดเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ซ่อมตุ๊กตาแมวดำจนเสร็จ กิกิก็เลยมุ่งหน้ากลับไปรับจีจี้ จีจี้ที่ถูกทิ้งไว้กับเจฟ เจ้าตูบตัวใหญ่ จีจี้ก็นอนตัวแข็งกลัวเจฟจะทำอะไร เพราะเจฟเข้ามาดมจีจี้ใกล้ๆ จีจี้กลัวจนเหงื่อแตก แต่เจฟกลับเอ็นดูจีจี้มานอนข้างๆจีจี้แทน เพราะรู้ว่าจีจี้ไม่ใช่ตุ๊กตา เจฟได้ยินเสียงกิกิมา มันก็เลยเดินไปที่ประตู เพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านรู้ว่ามันจะออกไปข้างนอก เด็กชายมาเปิดประตูให้มัน เจฟได้เดินคาบจีจี้ออกมา กิกิเลยเอาตุ๊กตาให้เจฟแทน เจฟก็คาบตุ๊กตาและกลับเข้าไปในบ้านแทน จีจี้ก็รอดมาได้ ทั้งคู่กลับมาถึงร้านขนมปัง แฟนของคุณโอโซโนะได้อบขนมปังที่เขียนว่าบริการส่งของกิกิ ขนมปังเป็นรูปเด็กผู้หญิงขี่ไม้กวาด กิกิดีใจมากที่มีคนทำให้เธอขนาดนี้ กิกิเฝ้ารอลูกค้ามาใช้บริการส่งของของเธอในทุกวัน ในตอนนั้นได้มีลูกค้าโทรมานัดให้ไปเอาของตอนสี่โมงครึ่ง เมื่อคุยโทรศัพท์เสร็จ ทอมโปะก็ได้เข้ามาในร้าน แต่กิกิก็ทำเป็นไม่สนใจทอมโปะ ทอมโปะได้เอาบัตรเชิญปาร์ตี้การบินมาให้ งานนี้เป็นงานเกี่ยวกับคนชอบเรื่องการบิน ในตอนนั้นได้มีลูกค้ามาส่งของ แต่ของนั้นหนักจริงๆ ขอให้ส่งให้เร็วที่สุด ทอมโปบอกว่าหกโมงเขาจะมารับเธอ และเขาก็เดินออกจากร้านไป เมื่อกิกิคุยกับลูกค้าเสร็จ กิกิก็วิ่งไปหาคุณโอโซโนะด้วยความตื่นเต้น บอกว่าเธอถูกชวนไปงานปาร์ตี้การบิน ขอความเห็นเรื่องชุดของเธอในการไปงานปาร์ตี้ครั้งนี้หน่อย กิกิคิดว่าชุดของเธอนั้นดูเหยไม่โอเค แต่คุณโอโซโนะก็บอกว่านี่แหละคือตัวของเธอ ดูลึกลับดี เธอคือแม่มดนะ กิกิ ชุดนี้แหละเหมาะสมสำหรับเธอที่สุดแล้ว
เมื่อกิกิมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม เธอก็พร้อมที่จะออกไปส่งของให้ลูกค้า แต่มันก็ไม่ง่ายเลย เพราะของมันหนักมาก แถมเธอก็ตัวนิดเดียว แถมยังต้องแบกกล่องนั้นขึ้นบันไดอีก เมื่อส่งของให้ลูกค้าคนแรกเสร็จ เธอก็รีบขี่ไม้กวาดไปหาลูกค้าคนที่สอง ซึ่งเป็นคฤหาสน์หลังโตที่มีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่ คุณยายอยากส่งพายอบปลาแฮริ่งกับฟักทองไปให้หลานสาว แต่เกิดปัญหาที่เตาอบมันใช้ไม่ได้ พายก็เลยยังไม่ได้อบ คุณยายก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ได้ส่งของแล้ว เดี๋ยวจะให้ค่าเสียเวลากับกิกิ แต่กิกิก็บอกว่าทำไมไม่ใช้เตาเก่าอบล่ะ เธอสามารถช่วยได้นะ เธอเคยอบขนมกับแม่ด้วยเตาพวกนี้มาก่อน แต่คุณยายก็เกรงใจกลัวกิกิเสียเวลา กิกิก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอยังพอมีเวลาอยู่ กิกิเลยเดินไปหยิบฟืน เพื่อที่จะมาจุดเตาเพื่ออบปลาแฮริ่งให้คุณยาย เธอทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว เธอใส่พายเข้าไปในเตาประมาณ สี่สิบ นาที กิกิก็ไม่รู้ว่า กิกิก็ไม่รู้ว่าบ้านคุณยาย นาฬิกาช้าไป สิบ นาที กิกิก็กลัวไปงานปาร์ตี้สาย พายก็อบสุกดูน่ากิน ตรงเวลาพอดี กิกิก็รีบไปส่งพายให้หลานคุณยาย แต่ฝนดันตกหนัก แต่เธอก็ไม่หยุด บินตรงไปยังจุดหมาย ท่ามกลางสายฝน เธอได้มาถึงบ้านที่ต้องส่งของ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งดูมีฐานะออกมารับอาหาร แต่เธอกลับบ่นว่าไม่อยากได้พายอันนี้ เธอเกลียดพายของคุณยาย นั่นทำให้กิกิรู้สึกไม่ดีกับเด็กผู้หญิงคนนี้ มีนิสัยช่างแตกต่างกับคุณยายจริงๆ กิกิขี่ไม้กวาดตากฝนกลับบ้าน ด้วยความเสียใจ
ทอมโปเห็นว่าผ่านมาสักพักแล้ว แต่กิกิก็ยังไม่มา เขาคิดว่ากิกิคงไม่อยากไปกับเขา เขาเลยเดินกลับไป
กิกิเห็นทอมโปะเดินจากไป เพราะเธอมาสาย ระหว่างเธอเดินขึ้นบันได คุณโอโซโนะถามกิกิว่าไม่ไปงานปาร์ตี้แล้วหรอ กิกิบอกว่าเธอตัดสินใจไม่ไปแล้ว เพราะเพราะชุดของเธอเปียกหมดแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นกิกิป่วยไข้ขึ้นอย่างหนัก แต่ก็ยังดีที่คุณโอโซโนะมาช่วยดูแล และทำข้าวโอ๊ตให้ทาน คุณโอโซโนะบอกว่าเมื่อเช้าทอมโปะมาหาเธอด้วย พอฉันบอกว่ากิกิป่วย เขาพยายามจะขึ้นมาเยี่ยมเธอที่ห้อง กิกิก็บอกว่าห้ามขึ้นมานะ เธออาย คุณโอโซโนะก็บอกว่าแกล้งเล่นน่ะ ฉันบอกให้เขากลับบ้านไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่ กิกิมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกและได้เจอแมวสีขาว ที่เจอในตอนแรกที่ย้ายมา อีกไม่นานกิกิก็หายดี ในตอนนั้นคุณโอโซโนะอยากให้กิกิไปส่งของให้กับลูกค้า กิกิก็โอเค แล้วก็ถามจีจี้ว่าจีจี้จะไปด้วยไหม ซึ่งจีจี้ที่กำลังจีบสาวอยู่บนหลังคา เธอคนนี้ชื่อลิลลี่ กิกิเห็นอย่างนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวฉันไปส่งคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเดินไปส่ง ไม่ได้ขี่ไม้กวาดไป เธอได้เดินมาตามซอยเล็กๆ จนมาเจอกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของท่าเรือ อยู่ดีๆทอมโปะก็ปีนกำแพงขึ้นมา แล้วบอกว่าอันนั้นของฉันเอง แล้วบอกให้กิกิเดินตรงไป เดี๋ยวเขาจะไปรอตรงนั้น นั่นทำให้กิกิรู้ว่าคุณโอโซโนะรู้เห็นกับทอมโปะที่ให้เธอมาส่งของครั้งนี้ กิกิได้เอาของมาให้ทอมโปะและขอโทษที่ไม่ได้ไปงานปาร์ตี้ด้วย ทอมโปะก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้เธอไม่สบาย แล้วก็บอกว่าและเขาก็โชว์จักรยานติดใบพัดข้างหน้าให้กิกิดู ทอมโปะตั้งใจทำจักรยานนี้เอาไว้เพื่อบินบนท้องฟ้า เขาประดิษฐ์มันเองขึ้นมากับมือเลย ทอมโปะบอกว่าจะพากิกิไปดูเรือเหาะที่จอดอยู่ใกล้ๆนี้ แล้วทอมโปะก็พากิกิซ้อนท้ายจักรยานแล้วเริ่มปั่น แต่มันก็ไม่เร็วมาก
มันก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทั้งคู่ได้ปั่นมาที่ถนนริมทะเล ทอมโปบอกว่าเวลาเข้าโค้งให้ช่วยทิ้งน้ำหนักให้ด้วยนะ เพราะไม่งั้นเราจะล้ม กิกิก็จัดให้ถ่วงน้ำหนักอย่างกับรถแข่งเลย ขึ้นชื่อว่าถนนก็ต้องมีรถอยู่แล้ว มีอยู่โค้งหนึ่งที่มีรถวิ่งสวนมาพอดี ก็เลยทำให้กิกิเผลอทำจักรยานลอยขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งคู่ก็ยังงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันไรก็ต้องหักหลบรถอีกคันหนึ่งที่กำลังวิ่งมาชนทั้งคู่ ทำให้ทั้งคู่ต้องออกมาจากถนนค่อยๆลอยลงไป ทั้งคู่ก็ตกลงมาบนหญ้าในสวนสาธารณะ เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร กิกิก็ได้แต่หัวเราะหน้าของทอมโปะที่มันเลอะอะไรบางอย่างอยู่ เพราะทั้งคู่กลัวมากเลยตอนลอยลงมา จักรยานของทอมโปะพังไม่เป็นท่า แต่ก็ไม่เป็นไร ทั้งคู่ก็ได้เดินมานั่งดูเรือเหาะใกล้ๆ ทอมโปบอกว่าฉันอิจฉาเธอนะ ที่เธอบินได้ ฉันอยากนั่งเรือเหาะไปเที่ยวรอบโลกสักครั้ง คงสนุกน่าดู กิกิบอกว่าแม่ของเธอพาเธอบินตั้งแต่เด็ก แล้วสอนไว้ว่าอย่ากลัวที่จะบินหรือทำอะไร การบินก็สนุกดี จนกระทั่งต้องใช้มันทำงาน แต่มันก็ยังสนุกอยู่ดีหรอก เธอรู้สึกดีที่ได้มาที่นี่กับทอมโปนะ ในตอนนั้นเพื่อนๆของทอมโปก็ขับรถผ่านมา และทักทายทอมโป กิกิก็ดูไม่พอใจเท่าไหร่ แต่หนึ่งในนั้นคือเด็กผู้หญิงที่กิกิไปส่งพายปลาให้ พวกนั้นชวนทอมโปไปขึ้นเรือเหาะ ทอมโปก็ชวนกิกิให้ไปด้วยกัน แต่เธอปฏิเสธและเดินหนีทอมโปไป ทอมโปก็พยายามถามเธอว่าเป็นอะไร เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรและเดินต่อไป เธอเดินกลับบ้านตามลำพัง เธอได้กลับมาถึงห้องของเธอ และไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรสักอย่าง จีจี้ก็เข้ามาหากิกิ แต่ไม่พูดอะไรออกมาเลย กลับร้องเหมียวเหมียว กิกิบอกว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลย ที่เป็นแบบนี้เหมือนเข้ากับใครไม่ได้เลย แต่จีจี้ก็ออกไปข้างนอก ทำเอากิกิน้อยใจที่ไม่มีใครรับฟังเธอ จีจี้ก็มีความสุขกับลิลลี่ เย็นวันนั้นจีจี้กลับมากินข้าวสาย ทำให้กิกิบ่นว่าถึงจะมีแฟนแล้ว ก็ใช่ว่าจะมาสายได้นะ จีจี้ก็ร้องเหมียวแทนที่จะพูดออกมา กิกิฟังไม่รู้เรื่อง เธอก็ตกใจว่าทำไมจีจี้ถึงไม่พูดกับเธอ พอนึกอะไรบางอย่างออก เลยวิ่งไปหยิบไม้กวาดมา แล้วลองเอามาขี่ แต่ตัวเธอกลับไม่ลอยขึ้นมา เธอตกลงมานั่งกับพื้น เธอกำลังจะเสียพลังเวทไปทีละนิดทีละนิด เธอพยายามขี่ไม้กวาดอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ พลังของเธอค่อยๆหายไป เธอพยายามจนทำให้ไม้กวาดหักนั่นทำให้เธอผิดหวังเข้าไปอีก เธอได้มาบอกคุณโอโซโนะว่าพลังเวทมนต์ของเธอกำลังหายไป ขอพักเรื่องส่งของไว้ก่อน และเธอจะตั้งใจทำงานที่ร้านแทน เธออยู่ที่นี่ต่อได้หรือเปล่า คุณโอโซโนะก็ไม่ได้ว่าอะไร ในตอนนั้นเรือเหาะลำใหญ่ที่ทอมโปะพากิกิไปดู ก็ลอยผ่านมา ทุกคนก็ดูตื่นเต้นกับเรือเหาะลำนั้น ในวันต่อๆมาทอมโปะก็ได้โทรหากิกิเป็นประจำ กิกิก็ไม่สนใจที่จะคุยกับทอมโปะ เธอเสียใจมากเพราะเธอเสียพลังแม่มดของเธอไป เธอตั้งใจจะมาที่นี่เพื่อฝึกฝนพลังแม่มด เธอก็พยายามทำไม้กวาดอันใหม่ขึ้นมา เพื่อทดแทนอันเก่า ในตอนนั้นผู้หญิงที่เจอในกระท่อมกลางป่าได้มาเจอกับกิกิที่บ้าน กิกิเลยชวนเธอดื่มชา และเล่าเรื่องราวที่เธอสูญเสียพลังให้ฟัง ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าก็ว่าแล้วว่าทำไมเธอถึงไม่มีความสุขกิกิ ไม่น่าเชื่อว่าแม่มดก็จะมีเรื่องแบบนี้ได้ แล้วเธอก็ชวนกิกิไปพักอยู่กับเธอที่กระท่อมกลางป่าสักพักจะได้รู้สึกดีขึ้น ทั้งคู่ก็เริ่มออกเดินทางไปยังกระท่อมกลางป่า ทั้งนั่งรถเมล์จากในเมือง ผ่านมุมมองที่กิกิไม่เคยเห็นจากการนั่งรถ และทั้งคู่ก็โบกรถต่อไปเรื่อยๆ ได้มีคุณลุงใจดีมาส่งทั้งคู่ที่ชายป่า กว่าจะถึงบ้านก็เหนื่อยแทบแย่ พวกอีกาก็ทักทายกิกิ กิกิได้เข้ามาเจอรูปวาดที่ผู้หญิงคนนั้นวาดเอาไว้ มันเป็นรูปวาดควายที่มีม้ามีปีกสีขาว กับฝูงอีกาที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าในยามค่ำคืน กิกิสนใจในรูปวาดนั้นมาก แต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ามันยังไม่เสร็จ เพราะฉันรอเธอมาเพื่อที่จะวาดหน้าของเธอให้ถูก กิกิบอกว่าเธอไม่สวยพอที่จะให้วาดหรอก แต่ผู้หญิงคนนั้นชมกิกิว่าเธอสวยในแบบของเธอ ในตอนที่เธอวาดภาพก็บอกว่าการวาดภาพนั้นก็เหมือนกับพลังของเธอนั่นแหละ กิกิก็ยังคงห่วงว่าจะบินไม่ได้อีก ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าอย่าไปหักโหมมาก พักผ่อนซะบ้าง จะได้มีกำลังใจ เชื่อในจิตวิญญาณของตัวเอง และทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม ทั้งคู่ได้นั่งคุยกัน ในบางเรื่อง บางครั้ง ฉันก็วาดอะไรไม่ได้เลย เราทั้งคู่เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ฉันเจอคำตอบของฉันเอง มันคือจิตวิญญาณของเรา ว่าเราชอบอะไร ต้องหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าตอนเจอกิกิครั้งแรก ก็ตัดสินใจเลยว่าจะวาดรูปเธอ กิกิก็ได้โทรมาคุยกับคุณโอโซโนะบอกว่าเธอกำลังกลับ คุณโอโซโนะก็บอกว่าลูกค้าคนที่เคยให้กิกิส่งของ อยากให้กิกิไปส่งของให้เธออีกครั้ง ถ้าเธอทำก็ไปหาลูกค้านะ ผู้หญิงคนนั้นก็โบกรถให้กิกิกลับไปในเมือง กิกิก็ได้มาคุยกับคุณยายที่เคยส่งพายปลาแฮริ่งให้กับหลานสาว คุณยายให้กิกิเปิดกล่อง ในนั้นมีเค้กเขียนว่ากิกิและเป็นรูปแม่มด รบกวนส่งแค่นี้ให้กับกิกิและถามว่าวันเกิดของเธอคือวันไหน ฉันจะอบเค้กไปให้เธออีกก้อน กิกิดีใจจนร้องไห้ออกมา แล้วบอกว่ายินดีส่งของ และขอทราบวันเกิดของผู้ส่งด้วย เพื่อที่จะส่งของขวัญให้ผู้ส่ง ทั้งคู่ตกลงกัน ในตอนนั้นข่าวในทีวีกำลังรายงานเรื่องเรือเหาะได้เกิดความผิดพลาดเรือเหาะไม่สามารถควบคุมได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุ คุณยายบอกว่าหน้าร้อนแบบนี้จะมีลมแรงตลอด ลมที่พัดแรงทำให้เรือเหาะลอยผิดทาง พวกลูกเรือพยายามดึงเรือเหาะไม่ให้ลอยออกไป แต่ลมมันก็แรงทำให้ทุกคนหลุดออกมา เหลือแต่ทอมโปะที่เกาะเชือกอยู่ ได้ลอยออกไปพร้อมกับรถตำรวจ กิกิรีบวิ่งออกไปเพื่อช่วยทอมโปะ ทอมโปะค่อยๆไหลลงมาตามเชือกจนกระแทกเข้ากับรถตำรวจ จนทำให้รถตำรวจตกลงไปด้านล่าง กิกิวิ่งฝ่าฝูงชนที่มามุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กิกิได้เจอคุณลุงที่ถือไม้กวาดอยู่ เธอเลยขอยืมมันมา คุณลุงก็ดูไม่เต็มใจเท่าไหร่ กิกิรวมพลังตั้งใจแน่วแน่ที่จะบินให้ได้อีกครั้ง กิกิค่อยๆลอยขึ้นทีละนิด ในที่สุดเธอก็ลอยขึ้นแล้วก็พุ่งออกไป กิกิควบคุมไม้กวาดไม่ค่อยได้ เลยทำให้เธอตกลงแบบดื้อๆเลย แต่เธอก็พยายามควบคุมไม้กวาดให้เชื่อฟังเธอ ถึงจะยากแต่เธอก็ทำได้ค่อนข้างดี ในตอนนั้นเรือเหาะก็ได้ลอยมาใกล้ๆหอนาฬิกา กัปตันเรือเหาะบอกว่า
เรามีฮีเลียมไม่พอที่จะลอยขึ้น ให้ทอมโปะเกาะหอนาฬิกาเอาไว้
เรือเหาะกระแทกเข้ากับหอนาฬิกาเต็มๆ ทอมโปะก็พยายามเกาะแต่ก็ไม่สำเร็จ ไม้กวาดของกิกิก็ยังไม่เชื่อฟังอยู่ดี ตกลงมาอีกแล้ว ยิ่งรีบยิ่งดื้อนะไม้กวาดเนี่ย เรือเหาะที่มีก๊าซรั่วออกมาค่อยๆแฟบลง ตกลงมาฟาดกับหลังคาอีกฝั่งหนึ่ง จนทำให้เป็นเหมือนสะพาน ทอมโปะยังเกาะเชือกเอาไว้อยู่ แต่ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว ทุกคนต่างลุ้นว่าจะมีคนมาช่วยทอมโปะได้บ้างไหม กิกิบินมาถึงเรือเหาะแล้ว แต่ไม้กวาดยังคงควบคุมไม่ได้ ทำให้เข้าไปช่วยทอมโปะไม่ได้ ทุกคนต่างเอาใจช่วยทั้งคู่ให้ทำให้ได้ มือของทอมโปะหลุดออกจากเชือกทำให้เขาตกลงมา แต่กิกิใช้พลังเฮือกสุดท้ายพุ่งลงไปคว้ามือทอมโปะเอาไว้ในวินาทีสุดท้าย ทุกคนต่างดีใจที่ทั้งคู่ทำสำเร็จ ทอมโปะได้ลงมาอย่างปลอดภัย จีจี้โผล่มาจากไหนไม่รู้ และในตอนนั้นจีจี้ก็ได้โผล่มาท่ามกลางผู้คน ระหว่างที่กิกิกำลังให้สัมภาษณ์ สุดท้ายแล้วทอมโปะก็ได้ทำเครื่องบินจากจักรยานได้สำเร็จ กิกิยังคงขี่ไม้กวาดของคุณลุงคนนั้นอยู่ ไหนว่าจะเอาไปคืนไงกิกิ คุณโอโซโนะได้คลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัย และยังคงเฝ้าดูทั้งคู่ จีจี้ได้สมหวังกับลิลลี่ และมีลูกด้วยกันสี่ตัว และในที่สุดเมืองแห่งนี้ก็คือบ้านของกิกิ กิกิกลายเป็นคนดังประจำเมือง ร้านของกิกิมีคนมาใช้บริการมากขึ้น กิกิส่งจดหมายไปให้พ่อแม่ด้วย บอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี หนูคิดถึงบ้านเหมือนกัน แต่หนูก็รักเมืองนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับการ์ตูนเรื่อง Kiki Delivery Service ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบ้าปุ่น Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า จ้าเนมาเตเนะ